วันนี้เราจะมาทำหนังไก่ทอดกรอบ ตอนนี้กำลังนวดไก่หนังไก่กับแป้งอยู่ นวดหนังไก่ให้เข้ากับแป้ง รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูตอนทอดเสร็จกัน นวด ขอน้ำหน่อยได้ไหม อยากได้น้ำใส่หนังไก่ ตักมาให้หน่อย ไม่มี เอาน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำเปล่า ตักมา ตักมา ใส่น้ำ ใส่น้ำ แล้วก็นวดไป นวดไปให้แป้งมัน เทคืน เสียดายน้ำ เทคืน เทคืนอุ่ง
ไม่เท
มันจะนวดหนังไก่ โอเคละ แป้งเหนียวกำลังดี แบบนี้แหละ อร่อย ดูนะ นี่หนังไก่ เทน้ำมันลงในกระทะ
พรุ่งนี้แล้วลุง
เทมันเยอะๆเลย เอาแบบว่าล้นๆนะ หมดขวดค่ะ หมดขวด น้ำมันแพงเสียดายต้องเคาะ หนังไก่หมักแป้งพร้อมทอด ลงทอดจ้า ได้แล้วได้แล้ว
นี่มันดีกว่าลูกรถออกไปตักเอาในหม้อ
หนังไก่ทอดโดยเชฟออมขาเดี่ยว